ล็อกรถกันด้วย
ให้ชนเลยปะเจอมันแล้วนะชนเลยชนเลยไปชนไปชน
เลยชนเลยชนเลยชนเลยเพื่อน
อย่ากลัวอย่ากลัวไปกลางชนเลย
บ้านบ้านอยู่บนเดินนะเพื่อนบ้านอยู่บน
รถแม่งคุ้นทุกคันเลยว่ะไอ้เหี้ย
อ๋อเหี้ยอะไรมันเล่นกันมาวานเลย
ดูเลยดูเลย
เล่นไม่ได้วะ
ไอ้เหมือนตกคันนึงนะตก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 
หลังหลังปั๊ม
ตรงไหนมันจะเบิกรถตัวนึงเห็นป่ะ
หลังปั๊มหลังปั๊มหลังปั๊มชนรถไปดิออกมาชนรถไปดิ
หลังปั๊มหลังปั๊ม
เชื่อมาเสร็จกูเชื่อไม่ต้องลง
เฮ้ยโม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 มึงมึงเลี่ยงไอ้เหี้ยถังระเบิดนั่นนั่นเลย
จะลงกูไป
ตอนเสียวกูไปอย่างบ่อยเลยไอ้เหี้ยตรงนั้นนะ
หลังปั๊มนะ
เฮ้ยมึงมึงพยายามอย่าโดนถังระเบิดนะไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเช็ค
ถังต้องเหินนะใจเย็นนะใจเย็นนะอย่าอย่าอย่าเปลี่ยนไปได้เลย
ไม่หน่อยดิชนกัน
นาโนหมดนะเพื่อนตรงที่เบิก
โรสลอยโรสลอยใต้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 ตึกกระจกควันขึ้นควันขึ้นโรสลอยควันขึ้นใต้ตึกกระจก
ฟัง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 มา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 
ตกตัว
สามคันเลยตรงโรสลอยกูอะ
ไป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 ใต้ใต้ตึกกระจก
วาง อี เอ็ม พี บอกด้วย
ตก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 อีกนึง
วาง อี เอ็ม พี บอก
เจอลงเลยเจอเจอเจอ
โรสลอยตกโรสลอยตก
ไม่คือรถ
ตั้งโซนดีๆนะอย่า
บ้านบ้านอยู่ฝั่งนี้บ้านอยู่ฝั่งออก
แล้วมันมีคนตกฝั่งโรงพยาบาลคนนึงเห็นปะ
เจอลงไปตามไปดิเจอใต้ตึกกระจกอ่ะ
ประมูลมันไม่นี่นะเปิดเปิดกระจกนะไม่ไม่มีหลังคานะไม่มีหลังคานะรถประมูลมันอ่ะ
มายิงให้เจอดิ
บ้านเราฝั่ง
สามสี่เข้าหัวสามสี่จะตายแล้วสามสี่
ซ่อมมันซ่อมมันซ่อมมัน
มีตัวอยู่ตรงโรงพยาบาลด้วยนะหนึ่งตัว
ชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อยไอ้มาร์คไอ้มาร์คไอ้มาร์คซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเห็นปะรถกูรถกู
ลงไปเอาคนนึงลงไป
ไอ้ลงเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลง
มันกลับเข้าไป
เซ็นไม้ลงเริ่มตรงหัวเขียวเริ่มตรงหัวเขียวเห็นเปล่าหัวเขียวที่ล้มอยู่อ่ะหน้าบ้านอ่ะเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลง
เดี๋ยวที่เดิมเลยรถผมคว่ำหมด
อีบอก
ลงแล้วลงแล้ว
สวยไหมเนี่ย
รักษารถดีๆนะย้ำนะรักษารักษารถดี
บ้านอยู่ฝั่งออก
ไม่
ชนรถที่หน่อยชนที่ได้หน่อยชนที่ได้หน่อยชนที่ได้หน่อย
ไอ้ไอ้โบยโบยโบยช่วยกูสั่งหน่อยมีรถมาจับกูเยอะเลย
บ้าน
แตกนะโนแตก
ไม้ไม้
มันออกมันออกคันนะ
ผู้หญิงมันวาง อี พี หัวแดงกับเพื่อนระวังระวังระวัง
ไปยิงให้เพื่อนหน่อยตรงกลางยิงให้เพื่อนหน่อย
ตรงกลางยิง
ไอ้กาดไฟกลางให้เพื่อนหน่อยปืนอ่ะ
ตาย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 
มันกลับไปดิมันกลับไปดิ
เอาข้างในก่อน
จงจงถือ
ไฟไฟเดินไฟไฟเดินหน่อยไฟเดินหน่อยถือปืนเลยได้ส่งถือปืนเลย
โดนซ้ำโดนซ้ำเพื่อน
ได้ตบ
ได้ส่ง
ตาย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 
บ้านเราเยอะหลังบ้านเราเยอะหลังบ้านเราเยอะ
แล้วแล้วเพื่อนแล้ว
หลังบ้านเราเยอะประมูลมันประมูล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 สามคันเลยประมูล
ไฟกลางเลี้ยวไฟกลางก่อนเลี้ยวไฟกลางก่อนเอาไฟกลางก่อนไฟกลางเราจะได้เดี๋ยวมันต้องลงมาอยู่ดี
ตดไปฆ่าฆ่าเราตก
ตรงลานจอดรถยิงได้นะ
ได้ถือปืน
ตายตายตายถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อยตายอีก
ปืนแถวลานจอดรถปีมันเข้าวงดิ
ไปแล้วผมอยู่ผมอยู่
เฮ้ยถือถือถือให้หน่อยถือให้หน่อยเออสวยเนี่ยอย่าอย่าถึงศพนะอย่าถึงศพนะ
ตายเยอะนะ
ดันเลยดันเลยอย่าให้มันมีบ้าน
เฮ้ยกดไว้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 
ดันเลยดันเลย
ช้ามันลงช้ามันลงช้า
ไฟกลางดันเลยไฟกลางดันเลยไปเอาตัววายดีนะ
ไอเดียวกูไม่วางหลังบ้านนะ
เออไม่ต้องวางไม่ต้องวาง
ฮะเฮียกูอีกแล้วว่าเฮียเฮียเฮียบางคนไม่เอางี้นี่ตั้งแต่ เค โอ ดี แล้วนะเฮียสวยเฮีย เฮียเฮียใจคอผมไม่ดีเลยเฮียอย่างเงี้ย
ไอ้หมูจะโมงดิน้องจะโมงเลยหมูจะโมง
สามสี่โรงพยาบาลสามสี่นั่นโรงพยาบาล
เฮ้ยถือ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 ส้มหน่อยถือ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 ส้มหน่อย
ไอ้ตบอุ้มดิ
เฮ้ยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยปืนอ่ะถือส้มหน่อย
ระวังโดนลุงด้วยปืน
ไอ้โบถ้ามันลงกันมึงเอาเซนดี้ลงเลย
ปืนระวังหลัง
หลังหลังบ้านเรามีตัวนึงนะหลังบ้านเรามีตัวนึง
จับสามสี่ดิจับสามสี่ดิ
เพื่อนยังยังยังนะใจเย็นนะ
เล็กหลังบ้านเล็กหลังบ้าน
มาชุบมาชุบมาชุบ
สีดำ
มาชุบ
มันชุบเอานะถือส้มหน่อยถือส้มหน่อย
ออกซ้ายออกขวา
ตรงกลางยืนตรงกลางยืนตรงกลางเลี้ยงเพื่อนหน่อย
กลางกลับไปตรงกลางกลับไปตรงกลาง
ดึงตบอีก
อ้าวมันตายแล้วเบรกน้องเอ้ยคินคีนคินคีนค่อยๆเล่นเว้ย
เล่นฝั่งปั๊มเล่นฝั่งกูหาหน้าเล่นฝั่งปั๊ม
ได้ศพเดินเลยได้ศพเดินเลย
สี่สี่คนสี่คนล้มสี่คนล้มสี่คน
ถือศพคนนึงมาถือศพคนนึงถือศพ
ตายตายตาย
ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นแดกแล้วสัตว์ค่อยเล่น
แปดขาวแปดขาว
ไปเล่นไปเล่น
กลางหน่อยรอรอยิ้มกลางหน่อย
แปดกูไล่อยู่อ่ะแปด
ยิงก่อนยิงก่อนค่อยปิด
ตายเยอะตายเยอะตายเยอะตายอีก
อย่างนะมันยัง
เฮ้ยเอาเอาเรียกเพื่อนมาถือหน่อยมันจะชุบมันจะชุบ
ระวังระวังชุบระวัง
ละละใจเย็นละกดให้อยู่
ปล่อยปล่อยโอมาเดินออกไปเลยเดินออกไปเลยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
รถโมโมโมมาขวาเลยโมตรงเก็บรถตอนนี้มันตก
บูหลังบูหลังบูหลังหลังหลังบู
ลง อี เอ็ม พี
ไหนไหนไหน
ปั๊มดิ
มาแล้วกดไว้กดไว้มา
ใครใครใครอยู่แล้วภาคพื้นลง อี เอ็ม พี ในปั๊ม
อี เอ็ม พี ในปั๊มหน่อยลง อี เอ็ม พี ในปั๊มหน่อย
ช่วยออนฟูดยังไอ้แม็ก
โบยโบยโบย
ศพมา
หลังหลังหลัง
หลังปั๊มหลังปั๊ม
ดึงศพดึงศพดึงศพผู้หญิงเกิดผู้หญิงเกิดผู้หญิงเกิดหัวเหลืองเกิดหัวเหลืองเกิด
ตัวนึงมาแล้วจอดรถแรงตัว
เหลืองเกิด
ยิงหัวเหลืองดิยิงหัวเหลืองดิ
วางแล้ววางแล้ววางแล้วปั๊มวางแล้ว
นาโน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 
เจอเจอเจอหลอดลองนาโนหลอด
มึงเอามาที่ปั๊มดิปั๊มดิปั๊ม
ไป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 แบ็คแบ็คแบ็ค
ไม่ไม่ดึงดึงดึงศพมันออกมาดึงศพมัน
อุ้มศพอุ้มศพ
จบเลย
รถประมูลมารถประมูลมาเห็นไหมรถประมูลมาหลังบ้านหลังบ้าน
แนนม่วงเลยวะ
เล่น
ซ่อมที่ซ่อมร้าน
ไอ้จับรถคุณปู่เลยดิ
ศพหน่อย
ไอ้จับรถคุณปู่หน่อยจับรถคุณปู่หน่อย
ฮัลโหลมันติดเอ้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 พี่หลอกใครอ่ะไอ้เรื่องหลังเริ่ม
พี่บ๊อบรับพี่บ๊อบรับ
อันตัวนึงลงมาตัวนึงทางออก
โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาล
หน้าโรงพยาบาลนาโนนะ
โรงพยาบาลหน้าโรงพยาบาลนาโนยิงกันแตกก่อนยิงกันแตกก่อนแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้วสามสามสาม
สามคนเดียวไอ้หมูซ้ายหมู
เอาศพออกเอาศพออกเอาศพออกคนนึงอะไรยิงเลยไม่ตรงกูคนนึง
มันมุดมันมุดเห็นป่ะรถรถรถสีรถสีดำ
ไอ้ดำมาถือไอ้ดำมาถือศพนี้ศพนี้ศพนี้ขอขอถือ
เดี๋ยวกูถือให้
เฮ้ยเดี๋ยวซ่อมเลยพี่หมู
ต่อต่อต่อสวย
ขอช่วยหน่อยขอช่วยหน่อยมี
ตรงไหนตรงไหน
กูไปไอ้โจ
ไอ้ยาศพมันรวมยาศพมันรวม
ไม่ไม่ต้องไปเยอะนะไม่ต้องไปเยอะไอ้โจ
ศพมารวมศพมารวมเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งบ้าแป๊บนึง
ยาศพมันรวมยาศพ
ปืนปืนปืน
เฮ้ยมึงจะดูอะไรพี่เหี้ยอะไรเนี่ยฟังดิถือส้มอย่ายืนกระจายยืนกระจายอย่ามันรวม
ไอ้ไอ้ไอ้
สแตนบายตรงรถเลย
ปืนถือปืน
ซ่อมเลย
กูโจตรงสุสาน
ไม่เจอไม่เจอไม่เจอมาหาพี่หน่อย
ใครไม่ใช่ปืนวงนอกกับเมาส์
ไม่เจอมาหาพี่หน่อย
มันพังมันพังตรงสุสาน
ฝากศพศพนึงเดินเผา
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ยิงยิงดิในวง
สะพานสะพานปลาคนหนึ่งนะสะพาน
มันมีตัวรับมีมีตัวรับมันมีตัวรับมันมีตัวรับรถอาแปดรับรถอาแปดรับจนหน่อย
กูพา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 รถก่อนได้ปะ
ได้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 
ผมถือปืน
บอกว่า
เอาได้เอาได้
รถประมูลมาสองคันเลยมันล่วงเลย
ไปมาหาโน่นนี่ไปหาโน่น
ไอ้เหี้ยนา
เอ้ยตรงกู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 สะพานปลาตกหนึ่งแล้วมาซ้ำหน่อย
ไม่ใส่นาโนเนี่ยไอตัวไอตัวล้มอ่ะมือเอาตัวล้ม
ศพดิมึงไม่เห็นเนาะ
อยู่ข้างในสะพานปลาเลย
ไม่ไม่ข้างล่างใต้สะพานใต้สะพานตรงตรงตามทางมาเลยใต้สะพาน
ไปเดิมนะไปกูฟังไอ้โน่ตรงไหนนะเพื่อน
อยู่ไหนโน่
ที่ซ่อมรถแรงม่วงที่ซ่อมรถแรงม่วง
เออกูรู้ละเอ้ยแป๊บนึงเอ้ยซับไปไม่ได้วะไปเอ้ยไปช่วยให้ซับคนหนึ่งเดททางขึ้นสุสานมาแล้วที่ซ่อมรถแล้วม่วง
มึงยิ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 งเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดนาโนมันก่อน
หนูศพว่างศพนึงเนี่ยตรงกลาง
ขึ้นรถได้แล้วนานเกิน
นี่สามร้อย
จุ้งจองจองให้พี่ศพหนึ่งก็ได้จุ้ง
พี่ปั๊มเลยมันจะพัง
ได้ได้
พี่พาเพื่อนไปพาอยู่เออพี่พาเพื่อนไปพาอยู่
ขอไวกว่านี้
หน้าร้านแดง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 
มามาหน้าร้านแดง
เหลืออีกอะพี่มีใคร
ไฟฟ้า
ไอ้ไอ้ซับไอ้ซับกลับเลยซับกลับเลย
มามาแล้ว
มันหนีเล่ามันหนีเล่า
ส่งมาหน่อยส่งเยอะส่งเยอะ
เส้นเบรกบูทตรงยาวเลยนะผมตามไม่ทันผมตามไม่ทันเส้นเบรกบูทยาวเลย
เอาส่งก่อนได้ไหม
บอลบอลบอลกลับไปไอ้บอลกลับไป
โจโจมาหากูโจ
แป๊บนึงแป๊บนึงลง
เหลือศพเหลือศพเหลือ
เร็วเรา
ตามไม่ทันนะปล่อย
เร็ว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 
รวมไปรวมเลยไอ้เหี้ยไม่ไม่ไม่ต้องหาพอยต์อื่นแล้ว
เหลือเหลืออีกสองศพเหลืออีกสองศพ
เพื่อนมีมี
หากูโจ
เออตรงกูตายหนึ่ง
เดี๋ยวผมเอาผู้ชายเองผู้หญิงเอา
จับห่อแล้วเร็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 ว
หมอศพมันเข้าโรงพยาบาลหนึ่งนะ
เอ้ยห่อเลยห่อเลยห่อเลยที่เหลือมาตามเก็บได้เหลือศพเดียว
อะไรมารถมาแล้ว
ไม่ผมไม่มี
เอาที่อะไรนะ
ไว้เอาที่กูไว้ไว้เอาที่พี่ไว้อยู่ไหนไว้
ปั๊มดีจีโจ
เอาเอาที่พี่หลอดพี่เดียวพี่เดียวที่พี่หลอด
โจปั๊มดีจี
หลอดขอห่อหน่อยดิ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ในปั๊มอีกศพหนึ่งในปั๊มอีกศพหนึ่งฮัลโหลในปั๊มอีกศพหนึ่งใครมือว่างมาดิตรงกลางอีกศพเหมือนกัน
เขาดีจี
ขอบคุณโดเนทครับ
ปั๊มเลย
ลั่นจัดครับ
ไป
เอ้ยใครไม่ใช่ตีปืนมึงกลับมาดิ
ตั้งเขินไป
สองศพเร็ว
มีศพอยู่ตรงปั๊มเลยนะมีศพ
มีแลมโบมีแลมโบเกคัน
เร็ว เร็ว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 
ดีจีเลย
มีรถนะมันรับพี่ปิดตรงไหน
จะถึง
พี่แบ๊กให้ศพ
เหลือศพเดียวนะเหลือ
ไปอุ้มไอ้ตุ้มไปอุ้ม
ไม่
ไฟเหลือศพเดียวนะ
เนี่ยจะแย่งศพกันทำไมอ่ะ
แม่มึงมามาหยิบดิตรงนี้ก็มีหยิบเลยเนี่ยเนี่ย
ขึ้นมาบนปั๊มเลยเหรอ
เออใช่
ไม่มีถุงห่อแล้วถุงห่อไปแล้วเพื่อนเอาไป
ถึงห่อถึงห่อบ้างห่อไอ้ตรงนี้
ไอ้สุสานสุสานตลอดักเพื่อน
ตรงปั๊มศพหนึ่งนะพี่ตรงปั๊ม
คุณห่วงจัดเลย
มาทางออกเมืองดิ
ตรงปั๊มมาห่อให้ผมคนนึง
จุ้งมาจุ้งมา
ออกเมืองเลย
เอาจุ๊บด้วย
อีกห่อนึงอะมีปะ
ห่อดิห่อดิขอห่อหนึ่ง
ผมผมผมเองพี่
พี่แบ๊ก
ผมเองผมเองผมเองไม่มีมีถุงอยู่มีถุงอยู่
ไม่ไม่พี่แบ๊กได้เคละ
ไอโจเจอปะ
เคสไอ้แลมโบดำๆป่ะ
แลมโบเกสีขาวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยออดี้กูเจอ
ใช่เหรอพี่คันนี้ใช่เหรอ
เออเอาไปก็ได้นะเอาไปก็ได้
เอาดีที่มันพกยางหลังบนหลังคา
สองเลยเปลืองคน
ออดี้เนี่ย
เออเออว่ะมามามากูแม่งดำดำ
ขึ้นดีจีทาง
ทางขึ้นดีจี
ดีเลยดีจีเลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันสวนมันสวนสีขาวเดี๋ยวที่สีขาวมันสวนลงไป
<laughs>
จุ้ง
ไม่
ใครจะมาขึ้นกับกูบ้างใครจะมาขึ้นกับกูบ้างกูว่างหนึ่งนะ
อยู่กับกูสามศพชนะ
พี่ผมโดนยาก
ผีสิงผีสิง